สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะตอนบ่ายนะคะเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะก็พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดใบงานนะคะหน้านี้ขึ้นมาเด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าคำถามนะคะหลังจากทำกิจกรรมนะคะ1ส่วนต่างๆนะคะที่อยู่ภายนอกร่างกายมีอะไรบ้างใช่ไหมคะคราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายมีอะไรบ้างเช่น ตา หูจมูกแล้วก็ปากนั่นเองใช่ไหมคะมีแขนมีมือใช่ไหมคะมีขามีเท้าเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เอาส่วนอวัยวะภายในนะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันก่อนตอนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเรียนอย่างจริงจังอวัยวะภายในคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็จับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะแต่อวัยวะภายนอกสามารถจับได้เห็นไหมคะแต่อวัยวะภายในไม่สามารถจับได้มันอยู่ภายในร่างกายของเรานะคะเช่น ปอดหัวใจนะคะหัวใจลำไส้สมอง กระเพาะอาหารและกระทั่ง ใช่ไหมคะพวกนี้นะคะคืออวัยวะภายใน ข้อแรกเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมีอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆวงกลมเช่นวงกลมที่ ปากใช่ไหมคะ ปากแล้วอะไรอีกมือใช่ไหมแขนกับมือ เท้ากับขา จมูกแล้วก็ตานะคะเด็กๆลองทำดูนะ ต่อมาข้อที่2นะคะเขาบอกว่า ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ อะไรบ้างที่อยู่ภายในร่างกาย เด็กๆก็วงไปเลยใช่ไหมคะมีสมอง มีอะไรอีก มีอะไรคะหัวใจลำไส้พวกนี้นะคะให้เด็กๆลองกลับลองไปทำดูนะคะให้เด็กๆกลับลองไปทำดูนะว่าเด็กๆเข้าใจหรือเปล่านะคะ มานี้นะคะส่วนต่างๆนะคะของร่างกายแต่ละส่วนมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็ให้เด็กๆลองทำดูแต่ละส่วนนะคะมีลักษณะแตกต่างกันเด็กๆก็เขียนว่าแตกต่างกันนะคะจากกิจกรรมนะคะสรุปได้ว่าร่างกายของเรานะคะมีส่วนต่างๆนะคะ1ส่วนหรือหลายส่วน ร่างกายของเรานะคะมีส่วนต่างหลายส่วนทั้งที่อยู่ภายนอกนะคะและภายในร่างกายแต่ละส่วนมีลักษณะแตกต่างกันนะคะก็ให้เด็กๆนะคะขีดที่ตรงว่าหลายส่วนนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูนะคะก็จะลองให้เด็กๆนะคะกลับไปทำนะคะเป็นการบ้านเนาะอันไหนที่ครู ยังไม่ได้แบบ สอนหรือว่าให้คำตอบเด็กๆก็ลองกลับไปทบทวนไปวงกลมดูนะคะอ่ะ นี่ก็คุณครูก็สอนเรื่องการทำใบงานนะคะอ่ะให้เด็กๆฝึกทำใบงาน ผิดถูกคุณครูไม่ว่าเลยนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำงานมา คุณครูก็จะดูความตั้งใจของนักเรียนนะคะอ่ะก็จบนะคะ การทำใบงานนะคะ ก็คุณครูก็หวังว่านะคะ เด็กๆนะคะ จะตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจคลิปดูคลิปวิดีโอของคุณครูทุกคนนะคะอ่ะก่อนจะเจอกันคาบเรียนหน้านะคุณครูนะคะ ก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พอช่วงนี้นะคะ จังหวัดเรานะคะ เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ โควิดระบาดหนักมาก เด็กๆไปไหนมาไหนนะคะ หรือว่าผู้ปกครองไปทำงานไหนก็ คุณครูก็เป็นห่วงก็ให้ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเด็กๆนะคะ สวมแมสนะคะ ก่อนจะออกไปข้างนอกเนาะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อ่ะคุณครูก็ หวังว่านะคะ เราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะลูกสู้ๆนะคะอ่ะแล้วเรานะคะจะเจอกันในคาบเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบาย